สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ก่อนหน้านี้เมื่อหลายล้านปีก่อน โลกของเรานะคะได้สูญเสียสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่าไดโนเสาร์ไปตลอดกาล และในปัจจุบันสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ควบคู่ไปกับมนุษย์นั้น ก็กำลังเริ่มทยอยกันสูญพันธุ์ลงอย่างช้าๆ ชนิดแล้วชนิดเล่า จนอาจเรียกได้ว่าคุณอาจเป็นรุ่นสุดท้ายที่จะได้เห็นสัตว์เหล่านี้ก็ได้นะคะ และในคลิปนี้นะคะแอดจะมานำเสนอ สิบ สัตว์ที่ขึ้นชื่อว่ากำลังจะสูญพันธุ์ และคุณอาจจะไม่ได้เห็นหน้าพวกมันไปตลอดกาล ลองไปชมกันนะคะว่าพวกมันจะเป็นสัตว์ชนิดไหนกันบ้างค่ะ อีกาฮาวาย อีกาฮาวายหรืออาลาล่านั้นจัดว่าเป็นนกชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงของอีกา ซึ่งพบอาศัยนะคะอยู่เฉพาะบริเวณส่วนตะวันตกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐฮาวาย แต่ทว่าเมื่อปี สองพันสอง อาลาล่านะคะตามธรรมชาตินั้นก็ได้หายไปจากถิ่นที่มันเคยอยู่อาศัยอย่างสิ้นเชิง นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันตกเป็นเหยื่อของภัยคุกคามหลายอย่าง ไม่ว่าจะสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย โรคระบาด และถูกสัตว์นักล่าต่างๆรุกราน แต่ทว่าโชคยังดีนะคะ ที่พวกมันยังมีสมาชิกที่เหลือรอด อยู่ในศูนย์อนุรักษ์สัตว์ และนักอนุรักษ์เองก็ได้พยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนเผ่าพันธุ์ของมันขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้พวกมันมีจำนวนสมาชิกหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะดูน้อยนิด แต่นักอนุรักษ์เองก็ไม่เคยย่อท้อที่จะทำให้พวกมันได้กลับคืนสู่พื้นป่าที่เคยอยู่อาศัยให้ได้นั่นเองล่ะค่ะ นกพิราบโซคอโร เจ้านกพิราบป่าที่ครั้งหนึ่งนั้น พวกมันเคยโลดแล่นอยู่บนท้องฟ้า ท่ามกลางผืนป่าที่เขียวขจี บนเกาะโซคอโรนะคะ ที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งทิศตะวันตกของเม็กซิโก โดยนกพิราบโซคอโรตัวสุดท้าย ถูกพบเมื่อช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบพวกมันในพื้นป่าอีกเลย ซึ่งคาดว่าสาเหตุหลักจากการสูญพันธุ์ของพวกมันนั้น เกิดจากการรุกล้ำถิ่นที่อยู่อาศัย การถูกล่าจากสัตว์นักล่าต่างๆรวมถึงมนุษย์ โดยประชากรของนกซอโคโรนั้นนะคะ ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งเกิดจากนกโซคอโรที่อยู่ในกรงเลี้ยง โดยนักอนุรักษ์พันธุ์นกได้พยายามกันอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะทำให้พวกมันได้กลับคืนสู่ผืนป่าเช่นเดียวกันนะคะ โลมาอิราวดี หรือโลมาหัวบาตร เจ้าโลมาที่มีหน้าตาน่ารักที่ถูกพบเป็นครั้งแรกในบริเวณแม่น้ำอิราวดีของประเทศพม่า จนกลายเป็นที่มานะคะของชื่อเพราะๆของมันนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้โลมาอิราวดีนั้นมีจำนวนกว่า สาม ร้อยยี่สิบห้า ตัวทั่วโลก ซึ่งเราสามารถที่จะเจอกับโลมาอิราวดีได้บริเวณแหล่งน้ำเพียงแค่ ห้า แห่งเท่านั้น ซึ่งในบ้านเรานั้นนะคะ จัดให้โลมาอิราวดีนั้นเป็นสัตว์สงวนในกลุ่มของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์สูงสุด ซึ่งปัจจุบันเป็นที่น่าเศร้านะคะว่ามีการพบเจอโลมาอิราวดีที่หลงเหลืออยู่ในธรรมชาติเพียงแค่ เก้าสิบสอง ตัวเท่านั้น ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากการรุกล้ำของมนุษย์ การถูกล่าเพื่อนำไปบริโภค ปัญหามลพิษทางน้ำ และการล่าสัตว์แบบผิดวิธี ซึ่งหากยังเป็นแบบนี้ต่อไป คาดว่าพวกมันนะคะคงจะต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ ภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปีอย่างแน่นอนนะคะ แรดสุมาตรา แรดสุมาตราหรือว่ากระซู่หรือว่าแรดขนนั้นนะคะ จัดได้ว่าเป็นแรดที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ในบรรดาของแรดทั้ง ห้า ชนิดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ โดยมีลักษณะเด่นนะคะ ตรงที่มีนอสองนอ เหมือนกับแรดแอฟริกา ซึ่งพบอาศัยอยู่บริเวณป่าดิบชื้น ป่าพรุ และป่าเมฆในประเทศอินเดีย ภูฏาน บังกลาเทศ พม่า ลาว ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมถึงจีน ซึ่งฟังดูเหมือนจะกระจายอยู่หลายพื้นที่ แต่ทว่าในปัจจุบันนะคะ พวกมันมีจำนวนสมาชิกในธรรมชาติ หลงเหลืออยู่เพียงแค่ แปดสิบห้า ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งสาเหตุหลักนั้นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะพวกมันถูกล่าเพื่อเอานอมาขายในตลาดมืด รวมถึงการคุกคามที่อยู่อาศัยจากอุตสาหกรรมป่าไม้ รวมถึงเกษตรกรรมนั่นเองล่ะค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้ว รู้สึกหดหู่จริงๆนะคะ เสือดาวอามู เสือดาวอามูหรือว่าเสือดาวไซบีเรีย เป็นเสือดาวนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกับเสือดาวทั่วไป เพียงแต่ลายจุดตามลำตัวของมันนั้น จะค่อนข้างเล็กกว่า และอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่า ซึ่งพบกระจายพันธุ์นะคะ อยู่ในแถบตะวันออกไกลของรัสเซีย และจีนในแถบตะวันออก จรดพรมแดนเกาหลีเหนือ และคาบสมุทรเกาหลี แต่เป็นที่น่าเศร้าใจมากเลยนะคะ หากได้รู้ว่าทุกวันนี้มีเสือดาวอามูในธรรมชาติ หลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ เพียงแค่ แปดสิบสี่ ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งจัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในขั้นวิกฤตของการสุ่มเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ ซึ่งหากไม่มีการเอาจริงเอาจังขั้นสูงสุดแล้วแล้วก็ คาดว่าอีกเพียงไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจจะได้ยินแค่ชื่อ และได้ดูเพียงแค่รูปถ่ายของเสือดาวอามูก็ได้นะคะ แรดชวา สำหรับแรดชวาหรือว่าระมาดหรือแรดซุนดานั้น พวกมันเป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ และมีขนาดนะคะ ใกล้เคียงกับแรดดำ แต่จะมีนอที่เล็กและก็สั้นกว่าแรดทุกชนิด จึงทำให้มันนั้นได้ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแรดนอเดียว ซึ่งพบกระจายพันธุ์นะคะ กว้างที่สุด ตั้งแต่อินโดนีเซีย ตลอดจนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดียและก็จีน แต่ทว่าถึงจะเป็นอย่างนั้น สำหรับแรดชวาแล้ว พวกมันนะคะ ถือได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่พบได้ยากที่สุดในโลก เพราะพวกมันถูกคุกคามอย่างหนัก จนอยู่ในขั้นวิกฤต จนถึงตอนนี้นะคะ พวกมันมีหลงเหลืออยู่ในป่าตามธรรมชาติ เพียงแค่ ห กสิบแปด ตัวเท่านั้นเอง ทั้งนี้สาเหตุหลักก็เป็นเพราะว่าพวกมันนั้นถูกล่าเพื่อเอาหน่อ รวมถึงการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยนั่นเองล่ะค่ะ เรียกได้ว่าช่างน่าสงสารพวกมันจริงๆนะคะ สปีกมาคอ นกแก้วมาคอสปีก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Little Blue Macaw เป็นนกมาคอพื้นเมืองของบราซิล ซึ่งนกมาคอสายพันธุ์นี้ ปัจจุบันนะคะไม่สามารถที่จะพบเจอพวกมันได้ในธรรมชาติ แม้ว่าพวกมันจะสวยงาม และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกมันนะคะถูกนำไปสร้างเป็นตัวละครในแอนิเมชันเรื่องริโอนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าเศร้านะคะว่าเจ้าริโอในชีวิตจริงนั้น มันกลับไม่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดไปจากภัยคุกคามต่างๆได้ ซึ่งสาเหตุหลักของการสูญพันธุ์ของเจ้านกแก้วแสนสวยเหล่านี้ นั่นก็เป็นเพราะการคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัย รวมถึงการถูกจับเพื่อการค้า ซึ่งปัจจุบันนะคะมีนกสปีกมาคอหลงเหลืออยู่เพียงแค่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ตัวเท่านั้นเองนะคะ เสือโคร่งจีนใต้ เสือโคร่งจีนใต้หรือว่าเสือโคร่งเสียเหมินซึ่งเป็นเสือนะคะที่พบกระจายพันธุ์อยู่เฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเสือโคร่งทั่วไป จะถือได้ว่าเป็นเสือโคร่งชนิดที่มีลายน้อยที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพวกมันคงความเป็นใหญ่อยู่ในพื้นป่าอันกว้างใหญ่จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อาจเรียกได้ว่าเวลาของเสือโคร่งจีนใต้ได้หมดลงแล้ว เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ได้มีการบันทึกภาพของเสือโคร่งจีนใต้ได้ในธรรมชาติเป็นครั้งสุดท้ายและนับแต่นั้นมานะคะก็ไม่มีใครพบเห็นพวกมันในพื้นป่าอีกเลย อีกทั้งพวกมันกำลังตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ เพราะมีประชากรนะคะหลงเหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ ห้าสิบ ตัวเท่านั้นเองล่ะค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักของการลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วของเสือโคร่งชนิดนี้ ส่วนหนึ่งนั่นก็เป็นเพราะการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของประเทศจีน ที่ทำให้พวกมันสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งน้ำ แหล่งอาหาร รวมถึงการล่าจากมนุษย์นั่นเองล่ะค่ะ ตะภาพหน้าดำ ครั้งหนึ่งนะคะ ตามแหล่งน้ำธรรมชาติทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐอัสสัมในประเทศอินเดียนั้น เคยเต็มไปด้วยตะภาพหน้าดำจำนวนมาก แต่การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย และการล่าที่เกินพอดี เป็นเหตุให้ประชากรตะภาพหน้าดำตามธรรมชาตินั้น หมดสิ้นไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งในปีคริสตศักราช สองพันสอง พวกมันก็ได้ถูกประกาศว่าได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง แต่ทว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้พบเจอนะคะกับเจ้าตะภาพหน้าดำอีกครั้งบริเวณบึงวัดของชาวฮินดู ซึ่งที่นี่เปรียบเหมือนบึงสวรรค์สำหรับเหล่าเต่าและก็ตะภาพที่กำลังจะสูญพันธุ์อีกหลายชนิด เพราะวัดแห่งนี้นะคะสำหรับเต่าและตะภาพแล้ว พวกมันมีสถานะเป็นที่สักการะบูชา จึงช่วยให้พวกมันนั้นรอดพ้นจากอันตรายต่างๆมาได้ ซึ่งผู้มีส่วนสำคัญนะคะในการช่วยอนุรักษ์เต่าและตะภาพภายในวัดแห่งนี้ นั่นก็คือปลานับมาลากา เจ้าหน้าที่ดูแลบึงของวัดที่เคยเป็นนักอนุรักษ์มาก่อน โดยเขาได้พยายามขยายเผ่าพันธุ์ตะภาพชนิดนี้ รวมถึงเต่าและก็ตะภาพชนิดอื่นๆ จนทำให้ตอนนี้พวกมันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่สิบสี่ ตัวแล้วล่ะค่ะ วากิตา โลมาวากิตา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในอันดับวาฬและโลมา ที่พบอาศัยนะคะอยู่ในบริเวณทะเลคอร์เตส ทางตอนเหนือของอ่าวแคลิฟอร์เนีย และชายฝั่งของทะเลเม็กซิโก โดยชื่อวากิตานั้นเป็นภาษาสเปนที่แปลว่าวัวน้อย นอกจากนี้นะคะมันยังมีชื่อเล่นว่าแพนด้าแห่งมหาสมุทร เนื่องจากมันมีวงแหวนสีดำบริเวณรอบดวงตานั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าปัจจุบันนี้พวกมันมีสมาชิกหลงเหลืออยู่ในมหาสมุทรเพียงแค่สิบตัวบนโลกเท่านั้นเอง คุณจะรู้สึกยังไงคะ แน่นอนนะคะว่าหลายคนคงรู้สึกเศร้าและก็หดหู่ที่รู้ว่าพวกมันมีจำนวนน้อยเหลือเกิน ซึ่งปัจจุบันวาฬวากิต้านะคะถูกจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ และยังถูกระบุในบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น ด้วยว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลกอีกด้วย และสาเหตุสำคัญที่ทำให้พวกมันมีจำนวนลดลงอย่างน่าใจหายนั้น นั่นก็เป็นเพราะการลักลอบเข้ามาจับปลาของชาวประมง จนทำให้วากิต้าเคราะห์ร้ายหลงไปติดอวนลอยของชาวประมงเข้า และหาทางออกไม่ได้ จนต้องตายไปในที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ สัตว์หลายชนิดบนโลกใบนี้ต้องสูญพันธุ์ไปอย่างน่าเสียดาย ตลอดระยะเวลานะคะ หลายปีที่ผ่านมา และที่น่าเศร้าไปกว่านั้น ก็คือการที่สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้พวกมันต้องสูญพันธุ์ไปนั้น เกิดจากผลจากการกระทำที่มาจากฝีมือของมนุษย์เรานั่นเองล่ะค่ะ ฟังดูแล้วน่าเศร้าจริงๆนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ